ที่มียอด sub หลายล้านเลยนะครับพวกเขาขอเป็นผู้กล้าที่จะขอมาท้าเจอพี่เจในบอลแมตช์พิเศษนัดนี้นะครับขอเสียงปรบมือให้นักเตะจากเดอะสแน็คครับ โอ้โหวันนี้ มาพี่ฟุกดีใจมากฮะได้เห็นตัวจริงเสียงจริงนะครับ จีโน่เปียพลมุกมี ปอนนิพิษแขนรุ่งรัตน์ กายศิลวิทย์แก้วนิมิตและยิ้มสุวิทย์ม่วงมี เชิญนะเชิญนะเชิญ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น สวัสดีครับพี่จีโน่ครับโอ้โห พี่ฟุกเนี่ยจำจีโน่กับปอยิ้มไม่ได้เลย ใครมาหน้าตาหน้าตาหล่อเหมือนกันเลยนะฮะโอเคนะครับเดอะสแน็คของเรามาเรียบร้อยนะฮะ ลำดับต่อมาครับเตรียม เกรงคอทุกท่านไว้ให้ดีๆนะครับขอเสียงต้อนรับศิลปินจาก จี เอ็ม ที วี ของเรานะครับโอกาสดูบอลใกล้ชิดแบบนี้ไม่มีบ่อยๆขอเสียงให้กับ จี เอ็ม ที วี ohmpawat nanonkorapat เบิร์ธนพลและจิมอนวชิรวิทย์ โอ้โห เสียงกรี๊ดมาแบบเต็มคาราเบลมากๆเรียนเชิญบนเวทีฮะ ว้า ดังนั้นนะฮะสวัสดีครับน้องๆทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห ใจเย็นๆเดี๋ยวเขาเตะใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆอ้าว เห็นหน้าโฉมหน้าค่าตาไปแล้วนะครับทั้งสองทีมนะครับและทีมของเราทีมสุดท้ายจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากทีมจ่าฝูงฟุตบอลนะครับรวมดารานักเตะของเมืองไทยครับตัวท็อปๆแน่นอนขอเสียงปรบมือต้อนรับทีมจ่าฝูงเราครับเย้ พี่ลีซอร์เรื่องโนไทยนะครับพี่แตงโมคงที่สุดผิวอ่อนพี่ต๊อบวาทิตนะครับและพี่เจชนาทิพย์ครับ จ่าฝูงผู้นำทีมของเรา มา สวัสดีคุณต้นนะฮะนี่จากเพจน้องบอลนะครับคุณแตงโมจากช่องแตงโมลงปิยพงษ์ยิงนะครับ พี่ลีซออ่าเพิ่งประกาศ retire ไป วันนี้เราเห็นลีลาพี่ลีซอนะครับแล้วก็พี่เจชนาทิพย์นะฮะวันนี้ได้เห็นลีลาพี่เจด้วย ตัวเป็นสวัสดีพี่เจฮะ <laughs> อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทุกทุกท่านนะฮะถ่ายภาพร่วมกันสักนิดนึงนะครับถ่ายภาพร่วมกันสักนิดนึง อ่าทั้งสามท่านเลยนะครับตรงกลางเลยนะตรงกลางเลยนะตรงกลางเลยนะ ถ่ายด้วยกันซะก่อนก่อนที่จะไปเตะขากันนะครับผม ไม่มีโอ้ ได้นะครับพี่ๆครับลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญผู้บริหารของเรานะครับเรียนเชิญคุณมนัสสิชาสังสุวรรณผู้จัดการทั่วไปสายงานสื่อสารการตลาดบริษัทไทยนอกจำกัดบนเวทีครับได้ถ่ายภาพร่วมกันนะครับกับสามทีมของเรานะฮะ กับเรียนเชิญนะฮะ มองหน้ามองตากันเอาไว้นะครับมองหน้ามองตากันเอาไว้ฮะ เดี๋ยว พวกคุณทั้งสามทีมเนี่ย ได้เจอกันในสนามแน่นอนนะครับทุกท่านฮะซึ่งคู่แรกเนี่ยเดี๋ยวทีม The Snack นะครับจะเจอกับทีม จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับ และผู้ชนะนะครับกติกาวันนี้นะนะครับ The Snack เจอกับทีม จี เอ็ม เอ็ม ที วี ก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยผู้ชนะนะครับก็จะเข้าไปเจอกับทีมจ่าฝูงของเรานะครับ กลับเป็นเชิญครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มาบรรยากาศคึกคักจริงๆเลยฮะสวัสดีครับ ทุกท่านฮะตรงกลางเลยนะครับ ขยับขึ้นหน้านิดนึงขยับขึ้นหน้านิดนึงครับ เดี๋ยวให้พี่ๆทั้งภาพนิ่งนะครับแล้วก็ภาพเคลื่อนไหวนะครับโอ้วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสื่อมวลชนนะครับแล้วก็พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี มากันเยอะมากนะฮะ คุณแตงโมหงายฮะคุณแตงฮะคุณแตงโมหงายฮะดูคุณดูคนอื่นด้วยครับคุณแตงโมฮะ อ่ะครับผม ได้นะฮะพี่ๆฮะ กล้องหลังด้วยนะครับด้านหลังด้วยนะวันนี้เราไลฟ์กันด้วยนะนะครับสวัสดีผู้ชมจากทางบ้านด้วยนะครับที่รับชมกันอยู่สองช่องทางนะครับ นะตอนนี้นะฮะ อยู่ด้วยกันยาวๆวันนี้บอกเลยใครมาที่สยามวันนี้นะของแจกเพียบนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอบพระคุณนะครับขอบคุณทั้งสามทีมนะครับเดี๋ยวพักผ่อนเตรียมตัวก่อนนะครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณนะครับมา ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นนะฮะ เดอะสแน็คนี่ผมได้ข่าวมาว่าเตะบอลเก่งมากนะผมบอกเลย ของจริงทั้งนั้น <laughs> เดอะสแน็คนี่ของจริงนะฮะคุณ